พี่ป๋อง ผมจะไปขึ้นเขาที่น่านน่ะ มีอะไรที่แบบเอาไว้ดู GPS ได้บ้างไหม
เอ็งไปบ่อยจังเลยวะ เอ็งจะดู GPS อะไร
เอ้า ก็อยากดู GPS แผนที่ไง กลัวหลงจะไปสปันนะดิ
ใช้มือถือ
ใช้มือถือดิ
จับมือถือรุ่นนี้ดิ
ไหนรุ่นไหนพี่
นี่เป็นของ Motowolf
Motowolf
รุ่น MH1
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 เฮ้ย
ที่สำคัญข้อดีคือปกติ เอ้ย โอ้โห เราใช้มือถือแพงนี่ ชาร์จไร้สายได้ มี wireless charge
ใช่ครับ
รุ่นนี้รองรับ wireless charge ครับผม
ชาร์จแบตได้ด้วยเหรอ
ชาร์จแบตได้ด้วย แต่ถ้าสมมติว่าไม่อยากใช้ wireless charge มีช่องเสียบ USB Type C ด้วยด้านล่าง
โอ้
นี่กำลังไฟ 15 วัตต์เหลือๆ
แล้วเขาบอกว่ายุคนี้มันต้องใช้ที่จับมือถือแบบที่มันมีระบบอะไรกันสั่นกันสั่นนะ มีปะ
นี่ไง นี่เขามีโช้คยางให้สี่ตัวด้านหลังเลย
เฮ้ย
โช้คยางกันสั่นเพื่อป้องกันเลนส์กล้องมือถือเสียหาย ปกติมือถือแพงจะมีเลนส์กันสั่น OIS ใช่ไหมครับ
ใช่พี่
เลนส์มือถือมันจะเสียหายง่าย ใช้รุ่นนี้ผมบอกเลยจบแน่นอน
และแบบถ้าเกิดเจอแดดร้อนเนี่ยมันมีช่วยอะไรได้ไหม
สามารถเอาที่บังแดดมาใส่ตรงนี้เพิ่มให้ด้วย
ใส่ที่บังแดดได้ด้วย
ใช่ ถ้าเกิดว่าเอ็งมีกล้อง action cam อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ สามารถเอาขากล้องหรือเคสกล้องมาใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือใส่ที่บังแดดก็ได้ ได้สองอย่างเลย
แจ๋วอะพี่ ไอแบบนี้นี่ ซื้อที่ไหนอะพี่
ดูตะกร้าดิ ตะกร้าดิ เร็วๆเลย รับประกัน 1 ปี